สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็พอดีวันนี้หลังจากฝนตกนะครับเราก็เดินเข้ามาดูสวนนะครับว่ามัน มีฝรั่งแก่หรือบ้าหรือยังนะครับแล้วก็พอดีมาเจอเคสที่ว่าคล้ายๆที่สมาชิกเขาถ่ายรูปส่งมานะครับว่าวันนี้เอามาแชร์เป็นวิทยาทานกันว่าถ้าเกิดใครเจอแบบนี้นะครับก็จะได้แก้ไขได้อย่างถูกต้องวันนี้เรามาเจอยอดฝรั่งนะครับเกิดเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ผมจะเทียบยอดฝรั่งปกติกับยอดฝรั่งที่มันผิดปกติให้ดูนะครับ อ่าเคสนี้คือ เป็นยอดฝรั่งที่ปกตินะครับแต่ว่าก็มีแมลงช้างหรือค่อมทองมันมากัดนะครับ แล้วก็มากินทายมูลไว้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครเจอนะครับอันนี้มันน่าจะผ่านให้ให้มันผ่านแสงนะครับกล้องจะเห็น กล้องจะเห็นว่าความผิดปกติแบบนี้นะครับจะได้ไปไปดูแลได้ถูกว่าพอเราปล่อยทิ้งแล้วเราเจอแบบนี้ มันมีอะไรเข้ามาอยู่ที่ยอดนะครับบางทีเราไม่เจอตัวหรอกแต่ว่ามันย้ายที่ไปแล้วนะครับกรณีถ้ายอดฝรั่งนะครับเป็นแบบนี้นะครับให้รู้ได้เลยว่า ใบหรือว่ายอดฝรั่งของท่านเนี่ย เจอในเรื่องของเพลี้ยแป้งนะครับมันเข้ามา ดูดกินน้ำเลี้ยงไปเรียบร้อยนะครับซึ่งเพลี้ยแป้งนะครับพอดีผมมาเห็นยอดตรงนี้เดี๋ยวให้ตากล้องมาดู เนี่ยครับ ตอนที่อ่อนๆนะครับเพลี้ยแป้งมันจะมาอยู่แบบนี้ พอดีอันนี้ห่างหายไปจากที่มาดูแลประมาณเกือบเดือนแล้วเนี่ยที่ผมไม่ ไม่ได้มาพ่นนั่นพ่นสารเลยอะไรเลยว่าช่วงนี้มันงานยุ่งอยู่เนี่ยครับมันจะมาดูดกินตั้งแต่ตอนใบเล็กๆพอมาดูดกินใบเล็กๆปุ๊บ พอใบมันเริ่มโตโตโตออกไปนะครับใบมันก็จะด่างเป็นจุดแบบนั้นนะครับทำให้ ใบฝรั่งแหละมันเป็นหงิกนะครับเนี่ยเนี่ยเพี้ยแป้งผมเขี่ยมาแล้ว มันก็จะเกิดเป็นใบหงิกๆงอๆแบบนี้นะครับ แต่เวลาเรามาหาเนี่ยเราจะเอ้ยทำไมไม่เจอตัวที่ไหนได้คือมันมาแอบกินของเราตั้งแต่ยอดที่มันเป็นยอดอ่อนๆแล้วแล้วมันก็ กว่าเราจะมาเจอนี่คือมันย้ายที่ไปกินยอดอื่นจน เราก็สงสัยว่าเอ๊ะไอแบบนี้ที่มันเกิดแบบนี้มันคืออะไรนะครับก็ต้องบอกว่าอาการนี้จะเจอที่ยอดฝรั่งที่กำลังแทงช่อใหม่เนี่ยแทงยอดออกมาใหม่เนี่ยก็คือ เพลี้ยแป้งนะครับมันเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการกำจัดง่ายๆเลยก็คือว่าถ้าเมื่อ ทรงฝรั่งนะครับเราเห็นว่าฝรั่งเราเนี่ยกำลังแทงยอดใหม่เลยนะครับก็ให้มาเหมือนผมอะมาเดินสำรวจแต่เนี้ยผมมาสำรวจช้าไปคือ ประมาณเดือนนึงอ่ะตรงนี้หญ้าก็ยังไม่ได้ตัดเลยนะครับก็เนี่ยยังรกอยู่นะครับ พอมาสำรวจเจอว่าฝรั่งเริ่มแทง ยอดใหม่นะครับก็ให้ทำการรีบป้องกันด้วย หนึ่งเลยถ้ามีแค่ต้นสองต้นนะครับ เอาแบบอินทรีย์นะครับก็พ่นน้ำส้มควันไม้นะครับทุกๆ สามถึงห้า วันก็ได้ถ้าใครมีเวลาก็สามวันมาพ่นทีนึงสามวันมาพ่นทีนึงจนใบมันเริ่มเขียวนะครับมันก็จะป้องกัน ไม่ให้พวกเพลี้ยแป้งกับมดเนี่ยมันมา ขึ้นมาที่ยอดของเราได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเยอะๆเหมือนของผม สองสามร้อยต้นขึ้นไป เราจะต้องกำจัดโดยการใช้เป็นถังพ่นนะครับหรือเป็นเครื่องพ่นยาลากสายก็ผสมในเรื่องของการใช้ก็คือใส่ ใส่สารจับใบเพราะว่า เพลี้ยแป้งจะมีแป้งปกคลุมตัวเราจะต้องมีตัวการที่จะนำสารพวกนี้ไปปกคลุมผิวมันเนี่ยก็ต้องมีตัวที่ไปล้างแป้งสังเกตถ้าเกิด เหมือนใครเอาแป้งมาทาตัวนะครับแล้วก็เอาน้ำหยดไปเนี่ย มันก็จะลื่นออกไปแต่ถ้าเกิดเราใส่สาร เขาเรียกว่าเร่งซึมหรือเสริมประสิทธิภาพเนี่ยมันจะซึมนะครับแตกลงไปบนหลังเพี้ยพวกนี้มันก็จะไปปกคลุมทำให้เพี้ยเนี่ยมันตายนะครับก็จะปกป้องยอดของเราได้เพราะว่าถ้าเราไม่รีบกำจัดนะครับมันจะมาอยู่กันเยอะแล้วก็ทำให้ยอดเราเนี่ยหงิกงอนะครับแล้วก็คราวนี้จะกำจัดยากเพราะว่ามันเข้าไปอยู่ตามซอกของข้างใบนะครับแล้วก็จะขยายไปอย่างรวดเร็วอันนี้ผมมากำจัดไปแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าก่อนฝนตกเนี่ย ผมพ่นสารไปตั้งแต่ช่วงช่วงเช้าแล้วแดดจัดเนี่ย ประมาณแปดโมงนะครับก็มาพ่นไปละกำจัดทั้งสวนลากสายมาจัดการมาเรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าเกิดใครบอกว่ามีต้นสองต้นอีกวิธีหนึ่งง่ายๆคือตัดยอดนะครับนับจาก คู่ใบสุดท้ายคือยอดบนสุดนับลงมาสามคู่ใบตัดเอาไปเผาไฟนะครับเพราะว่าเมื่อเราตัดแล้วเราจะได้ยอดใหม่ออกมาแล้วเราก็จะได้มีดอกของฝรั่งออกมาด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเจอเคสอะไรที่ตรงกันกับคอมเมนต์เนี่ยเราก็จะรีบทำวิดีโอเพื่อที่เอามาตอบให้นะครับแต่ถ้าเกิดคอมเมนต์ไหนที่คอมเมนต์ไว้เรา ยังไม่เจอนะครับเราก็จะทยอยเก็บเอามาทำวิดีโอตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมเรารายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนก็อย่าลืม กด subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ